สัมภาษณ์พิเศษ เจาะลึกทุกรายละเอียด
เอาละครับมาถึงช่วงสัมภาษณ์พิเศษนะครับก่อน
ค่ะ
เราจะไปดูเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับเรื่องของหอการค้าที่ว่าเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่และเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันก่อนนะคะ ในส่วนของภาคเอกชน เจ็ด สถาบันนะคะ ก็มีการออกมาระบุอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีการเจรจาจบปัญหา
ครับ
โดยเฉพาะหยุดใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณอิสระว่องกุศลกิจประธานสถาประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันนะคะ มีหลายๆท่านทีเดียวนะคะ หลายท่านก็บอกว่าผลกระทบเนี่ยบางส่วนเนี่ยรุนแรงกว่าตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ด้วยนะคะคุณเอกพงศ์
อืมครับใช่ฮะ
แล้วก็หวั่นๆเหมือนกันว่าเอ๊ะต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกเนี่ยจะมองเอ่อการทำงานของประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง เขายังอยากจะเข้ามาลงทุนอยู่ไหม
ครับ
นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ สถานการณ์ทางการเมืองกับผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ในมุมมองของรองประธานคณะกรรมการของการค้าไทยคุณวิชัย อัศรัสกรนะคะ จะมีอย่างไรบ้างนะคะ บางส่วนเนี่ยกระทบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนต้องใช้เวลาระยะในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ มากน้อยยังไงบ้างนะคะ ภาคเอกชนธุรกิจจะมีข้อแนะนำเพื่อหาทางออกอย่างไร ใครจะอาสามาเป็นคนกลางในการเจรจาหาทางออกมีหรือยังนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปติดตามในเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ
ขณะที่ส่วนใหญ่ก็คืออยากจะให้เจรจากันด้วยสันตินะคะ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้คือผลกระทบที่ที่ที่เขาเขาพูดมาคือมันก็มีนะครับแต่มีเนี่ยมันมียังไงเราก็เราจะช่วยกันในการแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้างที่สำคัญคือมีเนี่ยกระทบอะไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะนะคะ บางส่วนภาคเอกชนก็เห็นว่าหนทางที่จะนำไปสู่ความ เอ่อ ไปสู่สันติคือการทำตามกติกาโดยหาทางออกในวิถีประชาธิปไตยเพื่อให้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นในลักษณะเดิมนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามประเด็นเรื่องราวของสถานการณ์ทางการเมืองกับผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยเราตอนนี้กับท่านรองประธานคณะกรรมการของการค้าไทยคุณวิชัย อัศรัสกรกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับชัยศิลป์นะฮะ
คุณชัยศิลป์เอกพงศ์ครับ
ค่ะกับคุณเอกพงศ์ค่ะ
โอเคครับเชิญครับครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านรองประธานมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์การเมืองตอนนี้กับผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมเป็นยังไงบ้างแล้วคะ ท่านรองประธานคะ
ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือผลกระทบโดยตรงทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในวงจำกัดนะครับเพราะถ้าจะพูดถึงเรื่องของผลกระทบในเรื่องของการส่งออกก็ดีนะครับหรือว่าการบริโภคภายในประเทศนะครับการลงทุนเนี่ยต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับจาก
ค่ะ
จากเรื่องของเศรษฐกิจโลกก็ดีแล้วก็เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับแต่ว่าผลกระทบในเรื่องจากการชุมนุมเนี่ยนะครับยังไม่ส่งผลแรงมากนะครับ
อืม
คือโดยตรงนี้ก็กระทบบ้างนะครับอย่างเช่นการบริโภคภายในประเทศเนี่ยคนจับจ่ายใช้สอยใช้สอยก็น้อยลงนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีอารมณ์ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องดัชนีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็ลดลงนะครับรวมถึงการท่องเที่ยวเองเนี่ยผมเช็คกับทางประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้การเตือนเนี่ยอยู่ในระดับสองนะครับ
ค่ะ
คือถ้าถึงระดับห้าเมื่อไหร่นี่เรา ต้องน่ากลัวก็คือว่าห้ามมานะครับ
อืม
ระดับสองนี่ก็เป็นแค่เตือนแนะนำว่าให้ให้ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศนะครับเช่นการ
ค่ะ
การจัดสัมมนานะครับอบรมสัมมนาการประชุมภายในประเทศเนี่ยคงจะลดลงแน่นะครับ แต่ว่าสัญญาณของการ cancel เนี่ยก็ยังยังไม่ได้มากนักนะครับ
ครับ
ที่อยากจะเรียนตรงนี้ก็คือว่า เหตุที่ภาคชนได้ออกมาเนี่ยนะครับ คืออย่างที่ผมเรียนว่าผลกระทบโดยตรงยังไม่มากแต่ทำไมเราถึงต้องออกมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นบทเรียนมา ว่า เกือบจะแล้วเกือบสิบปีนะครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นภาพของการชุมนุมอย่างนี้นะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ถ้ามีรัฐบาลชุดหนึ่งขึ้นมาก็จะมีฝ่ายชุมนุมนะครับขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เห็นว่าถ้าการชุมนุมเนี่ยมันเกิด ปะทะกันรุนแรงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ เสียเลือดเนื้อขึ้นมาเนี่ย แน่นอนผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยคงจะลึกกว่านี้ซึ่งเรายังประเมินไม่ออกเพราะมันยังไม่ไม่ถึงจุดนั้นนะครับแต่ถึงว่าเราเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เราเป็นห่วงมากกว่าก็คือผลกระทบของทาง สังคมนะครับ
ค่ะ
ความแตกแยกของสังคมและครอบครัวนะครับ รวมถึงภาพพจน์ความเชื่อมั่นนะฮะความเชื่อเชื่อถือนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยถ้ากระทบในครั้งนี้เนี่ยผมเรียนตรงๆว่าไม่ใช่กระทบบริษัทใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่จะเป็นกระทบประชาชนรากหญ้าซึ่งขณะนี้เนี่ยแต่ละคนก็มีภาระ ค่อนข้างมากนะครับจากตัวเลขของแบงก์ชาติเองก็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 ได้พูดตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทางหอการค้าไทยเนี่ยเราได้ประชุมกันเรื่องนี้แล้วค่อนข้างที่จะกังวลนะครับกังวลนี่คือกังวลในสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
คือถ้าลำพังปัญหาเศรษฐกิจของพวกเรากันเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า มันจะมีการถดถอยลงมาบ้างนะครับเราคิดว่าเราน่าจะประคับประคองได้นะครับแต่ถ้าเหตุเกิดการชุมนุมเนี่ยลุกลามบานปลายไปสู่
ค่ะ
ความรุนแรงเนี่ยนะครับเราคิดว่าตรงนี้มันอาจจะควบคุมลำบากแล้วแล้วก็ ปัญหาเศรษฐกิจที่ตามมาก็คือจะกระทบคน ส่วนมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ที่เราเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ในส่วนของคำแนะนำเพื่อหาทางออกนะคะ มีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
คือคือบริษัทเอ่ออย่างที่เรียนบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็เขามีมาตรการที่พยายามที่จะป้องกัน
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ในแง่ของสถาบันหอการค้าเองเนี่ยเราเราพยายามที่จะไม่อยากให้มันเกิดนะครับ
ค่ะ
ในในส่วนของสถาบันเองเราคิดว่าจะทำยังไงที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้นะครับ แล้วก็ได้คุยกันมากนะครับว่าหอการค้าไทยนะครับควรจะมีบทบาทเข้ามา ช่วยลดความขัดแย้งนี้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าปกติเนี่ยเราคิดว่า เวลามีปัญหาเราก็จะเรียกร้องให้รัฐบาลนะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่น ภาวะครั้งนี้คือรัฐบาลนี้เป็นคู่กรณีนะฮะ
ค่ะ
กับผู้ชุมนุมเพราะฉะนั้น ก็รัฐบาลก็คงไม่อยู่ในฐานะที่จะไปแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะมีสถาบันกลางเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในที่สุดก็ได้ชวนนะครับได้ชวน ทาง อีกเจ็ดอีกหกสถาบันนะครับประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารแล้วก็อีกหลายๆสถาบันเนี่ยเข้ามานะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็เห็นความจำเป็นนะครับที่ว่าคงจะต้องรวมพลังคนกลางเนี่ย เข้ามาช่วยยุติความขัดแย้งนะครับ วิธีการที่เรามองเห็นก็คือว่าจะต้องเจรจานะครับ
ค่ะ
ตอนที่เราพูดใหม่ๆเนี่ยนะครับตอนประมาณวันศุกร์นะฮะเหตุการณ์มันเดินเร็วมากครับเรียกว่าต้องต้องติดตามทุกวันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพิ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่หอการค้าไทยเราประกาศนะครับแล้วก็ใช้เวลาสองสามวันในการที่จะ ขอให้อีกหกสถาบันเข้ามาร่วมนะครับ
ค่ะ
ในตอนที่ประกาศครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็คงจะ มีความสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือนะฮะเขา
ค่ะ
ขัดแย้งขนาดนี้เนี่ย
อืม
จะเจรจากันได้ไหมนะครับแต่ว่าในที่สุดเราก็เห็นสัญญาณนะฮะของของของสัญญาณที่ดีมาเรื่อยๆนะครับเริ่มเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์
ค่ะ
นะครับเย็นที่เราเห็นได้ข่าวนะครับได้ข่าวว่าได้มีการพบปะระหว่างท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับกับคุณสุเทพ โดยมีผบ.เหล่าทัพเนี่ยนะอันนี้ผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีและนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ
ค่ะ
พอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยพอวันจันทร์นะครับเราได้ยินซึ่งทุกท่านคงคงได้รับทราบนะครับเพราะเราแถลงช่วงที่เราแถลงเจ็ดสถาบันตอนช่วงประมาณ บ่ายโมงครึ่งเนี่ยก็พอดีช่วงนั้นก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงการพอดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านก็ได้ส่งสัญญาณ ให้เราแล้วผมได้ฟังแล้วผมเริ่มสบายใจขึ้นว่าการเจรจาน่าจะน่าจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
คือท่านได้พูดถึงถึงขั้นที่เรียกว่า คือท่านพร้อมนะครับที่จะทำอะไรก็ได้นะฮะที่ให้พี่น้องประชาชนมีความสงบสุขคืนมานะครับ
ค่ะ
ท่านใช้ถึงคำว่าถ้าเมื่อถ้ามีความจำเป็นต้องยุบสภาหรือลาออกอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นหนทางหนึ่งนะฮะถ้าจะลดเงื่อนไขลดความขัดแย้งอันนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนของฝั่งคุณสุเทพนะครับของผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็มีสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะว่าท่านเองก็ท่านปรารถนาว่าอยากจะ ให้มีการ ปฏิรูปการเมืองคือท่านมองว่าถ้ายุบสภา แล้วไปเลือกตั้งแล้วก็กลับมาแบบเดิมนะครับผู้ไม่ผู้ไม่พอเอ่อที่คนก็จะมาประท้วงแบบเดิมรัฐบาลก็แบบเดิมมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลักษณะนี้เป็นการมองที่สอดคล้องกันนะผมเองว่าที่ท่านพูดเนี่ยถูกต้องนะครับ
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะ หลายภาคส่วนก็ก็อยากให้มีการปฏิรูปเพียงแต่ว่า จะปฏิรูปแบบไหนยังไงเพราะถ้าเราเห็นว่า แนวทางหรือหลักการนะครับ
ค่ะ
ของผู้ที่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ยนะครับน่าจะเป็นในทางเดียวกันแน่ผมเชื่อว่าการเจรจาเนี่ย น่าจะไปสู่ที่ จะน่าจะมีข้อยุติที่ดีนะฮะที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ
ค่ะนะคะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ในส่วนของสถานการณ์การเมืองกับผลกระทบเศรษฐกิจ โอ้หลายประเด็นน่าสนใจมาก มีโอกาสเราคงได้พูดคุยกับท่านรองประธานคณะกรรมการของการค้าไทยอีกครั้งนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณวิชัย อัศรัสกรก็ให้มุมมองที่น่าสนใจคือหอการค้าไทยรวมไปถึงหลายๆองค์กรเจ็ดสถาบันที่ร่วมกันออกมา พูดคุยกันนะคะ และออกโรงกันว่าอยากจะให้ใช้ การเจรจากันนะคะ ล่าสุดก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ